อีกคดีหนึ่งอันนี้ก็น่าตกใจเหลือเกินค่ะ เจ้าหน้าที่ไปพบสี่ศพนะคะที่ถูกเผานั่งยางในสวนปาล์มน้ำมัน น่าตกใจมากที่จังหวัดตรังค่ะเหตุการณ์นี้ พบศพถูกฆ่าเผานั่งยางอยู่ในสวนเปาเอ่ออยู่ในสวนปาล์มที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ ตลอดทั้งวันพลตำรวจตรีภัทรวิทย์คีตะโมทนียกุลค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังนำกำลังตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสวนปาล์มน้ำมันที่ตำบลกะลาเสนะคะหลังจากได้รับแจ้งว่า พบศพถูกเผานั่งยางเมื่อคืนนี้ช่วงเที่ยงคืนนี่ค่ะยังเป็นรอยดำแบบนี้อยู่เลยสิ่งที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเศษยางรถยนต์เขาบอกเยอะมากเป็นสิบเส้นเลยนะคะแล้วลักษณะคือไม่ดำเหลือแค่เส้นลวดข้างในยางแล้วก็ไปเจอชิ้นส่วนคล้ายๆกับเศษเนื้ออวัยวะของมนุษย์ที่ปะปนอยู่ลักษณะคือไม่ดำเกือบทั้งหมดค่ะ ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานและหน่วยกู้ภัยก็เลยเก็บชิ้นส่วนออกมาไปพบร่างมนุษย์อยู่ในกองเถ้าถ่านเนี่ย สามร่างด้วยกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำส่งชันสูตรหาร่องรอยหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ส่วนที่เกิดเหตุเป็นร่องสวนปาล์มนี่ค่ะตรงจุดนี้เลย ติดกับขนำร้างคอนกรีตมุงกระเบื้องเจ้าของสวนเนี่ยสร้างเอาไว้จริงๆเขาตั้งใจสร้างเอาไว้ให้คนงานหลบแดดหลบฝนแต่ว่าไม่มีใครมาอยู่อาศัยที่เห็นอยู่ข้างๆเนี่ยแหละค่ะปรากฏเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอร่องรอยเป็นเบาะแสจำนวนมากเลยมีทั้งกองเลือดมีทั้งปลอกกระสุนแล้วก็ไปเจอแกลลอนน้ำมันด้วยนะคะใกล้ๆกันก็เก็บรวบรวมเอาไว้ หลังจากสำรวจตรวจสอบอยู่สักพักหนึ่งไปเจออีกหนึ่งศพ
ครับ
เมื่อกี้สามแล้วเจออีกหนึ่งศพกลายเป็นสี่ อีกศพหนึ่งที่เจอเนี่ยอยู่ห่างราวประมาณห้าร้อยเมตรค่ะลักษณะร่องรอยเหมือนกันเลยคุณผู้ชมมีร่องรอยถูกเผาทิ้งแล้วก็มีการฝังกลบเอาไว้แต่ว่าสภาพศพเนี่ยเหลือแต่โครงกระดูกแล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องระดมกันตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด เจ้าหน้าที่เปิดเผยในเวลาต่อมาว่าสามศพแรกตำรวจกำลังหาเบาะแสจนทราบว่าเป็นคนงานที่ดูแลสวนค่ะเพราะว่าที่เขาไปรู้เนื่องจากว่ามีอัตลักษณ์บางส่วนในศพเนี่ยเช่นไปเจอท่อนเหล็กดามขาคนงานรายหนึ่ง
อืม
อันนี้มันชัดเจนเลยนะคะมีนายสุรเชษฐ์เป็นชาวจังหวัดกระบี่เป็นหัวหน้าคนงานรับผิดชอบดูแลสวนปาล์มดังกล่าวแทนเจ้าของเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไร่ในขณะที่นายเรืองศักดิ์ก็คือลูกชายของนายสุรเชษฐ์หนึ่งในผู้ผู้เสียชีวิตบอกว่าปกติเนี่ย ถ้าหากว่าพ่อเข้ามาตรวจสวนปาล์มเนี่ยไม่เกินหกโมงเย็นต้องกลับถึงบ้านแล้วนะ
แล้วมีสัญญาณขัดแย้งอะไรกับใครมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
แต่เมื่อวานติดต่อพ่อไม่ได้เลยโทรหายังไงก็ไม่ติดจนกระทั่งสามทุ่มก็ช่วยกันออกระดมตามหาเข้ามาถึงในสวนปาล์มที่เกิดเหตุแล้วก็มาเจอร่องรอยการเผานั่งยาง
ติดต่อไม่ได้ แล้วน้องก็เลย
ตกใจมากค่ะรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
ก็น้องก็เลยมาตามหา
ทำอะไรไม่ถูกเลย
ยังไม่รู้เลยพ่อทำงานที่นี่นานแล้วเหรอคะ
ก็อยู่ตั้งแต่ผมไม่เกิด
แล้วมีสัญญาณขัดแย้งอะไรกับใครมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับงานของพ่อ
อ๋อ
เพิ่งถึงช่วงสี่โมงครึ่ง
สี่โมงเย็นติดต่อไม่ได้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่
แล้วน้องก็เลยมาตาม
ติดต่อไม่ได้ช่วงประมาณนั้นเลย
อ๋อแล้วก็น้องก็เลยมาตามหา
ใช่ครับ
เบื้องต้นคุณผู้ชมคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งเกี่ยวกับผลปาล์มน้ำมันแล้วก็การลักลอบผลขโมยผลผลิตนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกมีโจรเข้ามาขโมยผลปาล์มบ่อยเจ้าของก็เลยต้องจัดคนงานมาเฝ้าดูแลโอ้โหแต่มันความขัดแย้งมันรุนแรงถึงขนาดต้องฆ่าเผานั่งยางเลยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ในสวนปาล์มมีร่องรอยการตัดผลผลิตด้วยเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเขาบอกข้าวของเครื่องใช้ก็ต้องเอาไปตรวจดูจานชามช้อนที่ไม่ใช่ของคนงานก็เจอด้วยนะคะคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสี่คนแล้วหลังก่อเหตุเนี่ยชิงรถกระบะของผู้เสียชีวิตหลบหนีไปด้วยเดี๋ยวตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็แกะรอยคนร้ายตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ